เสขิยวัตรต้นบัญญัติมารยาทไทย เรียบเรียงจากพระธรรมเทศนา พระเผด็จทตฺตชีโว หมวดที่หนึ่ง สารูป ข้อ 17 ข้อ 18 ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่ไกวแขนไปในบ้าน นั่งในบ้าน ไกวแขนก็คือแกว่งแขนมากเกินกว่าปกติ แกว่งจนเกินงาม พูดอย่างนี้บางคนนึกไม่ออก ลองนึกสภาพของคนพวกหนึ่ง ขออภัยเถอะ สังเกตดูกระเทยเวลาเขาเดินกันเป็นกลุ่มๆ เขากรีดกรายแขน กรีดกรายยิ่งกว่าผู้หญิง เดินเป็นท่าแกว่งแขนของเขาโดยเฉพาะเลย เราดูเท่าไรเท่าไรก็ไม่งาม อะไรที่ผิดปกติผิดธรรมชาติแล้วไม่ค่อยงาม คนมาวัดบางคนก็เป็น ทั้งๆที่เป็นผู้ชาย แต่เดินเหมือนผู้หญิง แกว่งแขนกระตุ้งกระติ้งมาเชียว อาจเป็นเพราะถูกเลี้ยงดูมาในกลุ่มผู้หญิง หรือมีพี่น้องผู้หญิงมาก เลยเอาอย่างกัน อย่างนี้ไม่งามเลย รีบแก้ไขกันเสีย แล้วก็อย่าระวังจัดถึงขนาดเดินตัวแข็งทื่อเป็นหุ่นยนต์ไปเสียอีก กิริยาอาการเหล่านี้เราเองมักไม่รู้ตัว ต้องอาศัยเพื่อนสนิทสนิทกัน เวลาอารมณ์ดีๆ ขอร้องให้เขาวิจารณ์ตรงๆว่า ท่าเดินของเราเป็นอย่างไร ท่ายืน ท่านั่ง ดีไม่ดีอย่างไร แล้วพอเขาตอบตรงๆ ก็อย่าไปโกรธเขานะ